สะพานบุญรามอินทรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วดูเรื่องของเครื่องทองเหลืองหัวข้อของสินค้า เจดี ทองเหลืองในขนาดเล็กกันไปแล้วนะคะ วันนี้สินค้าเข้าค่ะ ของเป็นรุ่นใหญ่ก็เลยถ่ายเป็นคลิปมาฝากทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมาดูดีเทลงานกันเลยนะคะ รุ่นใหญ่แยกได้สามท่อนนะคะ แยกหัวแยกกลางและก็แยกล่างให้ดูเลยค่ะ ที่เห็นนี่ก็เรียกว่าเบอร์สิบนะคะ เบอร์สิบ ตัวฐานมันจะวัดได้ประมาณเก้านิ้วนะคะ แล้วก็หนักพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวจะชั่งกิโลให้ดูทีละชิ้นเลยนะคะ เริ่มจากตัวข้างล่างนะคะ ก็ประมาณสามกิโลค่ะ แล้วก็ตัวกลาง แล้วก็ตัวบนเลยนะคะ ก็สองกิโลรวมทั้งหมดก็เป็นร่วมๆหนึ่งอันก็ห้ากิโลกรัมค่ะ อาจมีบวกลบเล็กน้อยนะคะ แต่ละชิ้นอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆค่ะ มาดูดีเทลงานใกล้ๆกันเลยนะคะ ทองเหลืองแท้ตราไก่ได้มาตรฐานรับประกันเลยค่ะ เรื่องของคุณภาพ สนใจสินค้าทักเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านสะพานบุญริมถนนรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้าค่ะ ติดต่อกันตามนี้ได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ หาอะไรไม่เจอทักแอดมินที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ แอดร้านค่ะ แอดสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า สะกดตามนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆน่าสนใจมีสินค้าเข้าใหม่ เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ